อุ้ยไม้สีน่ารักมาก
อ่ะเอาเลยนะคะ
สีชมพู
อ่ะเพิ่งกลับมาจาก fan meet ฮ่องกงเป็นไงบ้างคะทั้งคู่เลย
โอ้ครับก็มีทั้งที่ฮ่องกงแล้วก็เป็นเอ่อภาพยนตร์ดับแสงระวีที่ญี่ปุ่นด้วยครับเพิ่งกลับมาเลยก็ดีใจมากๆครับที่ได้ไปเจอ inter fan ครับทุกคนแบบน่ารักมากๆเลย
ใช่ครับผมว่าแฟนคลับเยอะมากแล้วก็ฮอลล์ใหญ่มากครับผมที่ฮ่องกงครับผมแล้วก็ที่ญี่ปุ่นด้วยแฟนคลับน่ารักเหมือนเดิมเลยครับผมคิดถึงบรรยากาศแบบโอ้โหไม่ได้ไปญี่ปุ่นมาเป็นปีแล้วครับผมก็แฟนคลับยังน่ารักเหมือนเดิมแล้วคอย support ตลอดครับ
ที่ฮ่องกงที่สนามบินแตกเลยไหม
โอ้แฟนๆมารอเยอะเลยครับใช่เรียกได้ว่าเป็นการต้อนรับที่อบอุ่นครับ
อย่างวันนั้นแฟนๆเซอร์ไพรส์อะไรเราบ้างคะ
วันเอ่อ
ฮ่องกง
อ๋อวันนั้นวัน fan meet ก็แฟนๆแบบเขาคอยส่งเสียงเชียร์ตลอดเลยเขาแบบมี react กับพวกเราตลอดเลยตอนอยู่บนเวทีอะครับน่ารักอะชอบชอบแบบนี้ครับ
ไปอีก
ไปอีกไหม
ก็ถ้ามีก็ไปอีกครับ
ไปสักปีหนึ่งอะเนาะหนู
ไปปีนึงเลย
ไปเลยเหรอทำงานต้องทำงานด้วย
มี plan ที่จะไปไหนอีกไหมคะสำหรับคู่เรา
มี plan จะไปไหนอีกไหมล่ะครับ
ของหนูมี plan อ่ะ spoil แล้วเฮียอีกแล้ว
มีอยู่ครับแต่ว่าตอนนี้ยังบอกไม่ได้ครับ
เออ
ภายในปีนี้เหรอ
แถวแถวไหนคะโซนโซนไหน
ไม่ใช่แถวประเทศนี้ครับอ่ะเฮีย spoil แล้ว
ไม่ใช่เอเชีย
ไปต่างประเทศ
แถบเอเชียอ้าว
เอเชียครับ
เอาไม่พูดแล้วเฮียไม่พูดแล้ว
แต่ครั้งนี้ไม่ได้
เขาทำหนูเฮียตอบหมดเลย
ครั้งนี้ผมน่าจะไปคนเดียวครับไม่แน่ใจเหมือนกัน
แสดงว่าเป็นแบบ
ไม่กลัวเฮียเหงาเหรอคะไปคนเดียว
ดูก่อนว่าเฮียติดธุระไหมครับ <laughs> แต่ถ้า
เดี๋ยวดูก่อนว่าถ้าไม่ติดธุระก็อาจจะไปแวะ
แวะไป
มาเที่ยว
โอ้ยไปเที่ยว
หนูทำงานไปเราไปเที่ยว
ไปไปเที่ยวเป็นเพื่อน
ก็แสดงว่าเฮียอาจจะตามไปดูนิวด้วย
ถ้าไม่ติดธุระครับ
ครับผม
หรือจะไปเซอร์ไพรส์หรือเปล่าคะ
โอ้ยไม่มีเซอร์ไพรส์อะไรแล้วครับผม
เซอร์ไพรส์
อยู่ด้วยกันแบบนี้
เซอร์ไพรส์มาเยอะแล้ว
ถ้าถ้าสมมติไปก็โอเคเฮียไปนะไม่ไปออกไม่ไปนะ
อ่ะดับแสงระวีเป็นไงบ้างที่ไปมาญี่ปุ่น
ก็ดีใจที่ที่ประเทศญี่ปุ่นได้แบบว่าได้ดูภาพยนตร์เรื่องแรกของเราแล้วครับผมก็ทุกคนแบบว่าได้ได้ดูแล้วก็รู้สึกดีใจครับผมก็มี feedback ที่แบบน่ารักครับผมเขาก็แบบแอบมีมัน jump scare เยอะก็แอบตกใจอะไรก็รู้สึกต้อนรับดีมากครับผม
หลังจากนี้มีเตรียมไปที่ไหนอีกไหมของดับแสงระวีอ่ะ
ใช่ ดับแสงระวี
นั่นสินะหนู
มีไปที่ไหน
เหมือนเหมือนเหมือนน่าจะมีอยู่ครับเราต้องรอติดตาม
พอ feedback พอ
ก็รอ
feedback ดีขนาดนี้ใจฟูกันเลยไหมคะทั้งสองคน
โอ้ดีใจฟูมากเลยครับแบบเป็นเหมือนภาพยนตร์อะดับแสงระวีก็เพิ่งฉายที่ญี่ปุ่นแฟนก็เพิ่งดูครั้งแรกครับแบบแล้วแฟนๆก็ชอบดีใจมากๆที่แฟนๆเขาแบบไม่กลัวไม่กลัวละ
<laughs> รู้ได้ไงหนูว่าไม่กลัวเขาจะเก็บไว้ในใจ
อาจจะ อาจจะมีกลัวบ้างแต่ดีใจที่ทุกคนชอบครับ
ใช่ มีแฟนมีขนาดย่อมด้วยก็ได้ไฮทัชได้ถ่ายรูปกัน
พอเราได้ไปเองก็คือแบบได้รับ feedback มาด้วยตัวเองเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
แฟนๆเขาว่า feedback มาว่ายังไงบ้าง
ก็ในงานในงานแฟนคลับ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ในงานแฟนคลับเขาเรียกว่า React
เดียเขาก็ผมมาถามเขาว่า น่ากลัวไหมมีใครกลัวบ้างก็มีครึ่งครึ่งเขาก็ยกมือ
เออ
<laughs> ก็คิดว่าน่าจะ น่าจะมีส่วนที่กลัวแล้วก็ส่วนที่แบบไม่เห็นน่ากลัวเลย
แต่โดย
จริงๆว่าไม่น่ากลัวครับสนุก
แต่โดยรวมก็ feedback ดี
ดีครับดี
เรื่องต่อไปต้องมาแล้วไหมอ่ะ
เรื่องต่อไปแหละครับ
ภาพยนตร์เหรอฮะ
ใช่
ได้ครับมาเลย
ฮะ
ฮะ
มาแล้วเหรอ
ยังครับ
มายัง
ยังไม่มาฮะแต่ติดต่อได้ครับผม
แต่ว่าอยาก อยากให้มาเหมือนกันนะครับ แต่เดี๋ยวมีซีรีส์ด้วยครับ ซีรีส์ของเอ่อ Zomvivor บ้านเราดูมันดีครับแล้วก็ข้ามฟ้าเคียงเธอด้วย
ใช่ครับ
งานก็แน่นเลยทั้งคู่
ก็มี
งานก็แน่นไหมก็ถือว่าในปีนี้ แน่นไหม ก็พอแน่น
ก็มีมีเรื่อยๆเลยครับจริงๆปีนี้ได้ทำอะไรหลายอย่างมากๆเลยครับนี่ก็ใกล้จะหมดปีแล้วด้วยปีนี้เหมือน
ใช่
เฮียอย่างเฮียก็มีทั้ง
ได้รับ เขาเรียกว่าได้รับโอกาสจากผู้ใหญ่มากมายครับผมไม่ว่าจะเป็น
อ๋อ
part ซีรีส์หรือว่า ภาพยนตร์หรือว่า สินค้าต่างๆนะครับผมก็รู้สึกว่าได้ทำงานแบบว่าได้รับโอกาสก็อยากทำโอกาสนั้นให้ออกมาดีที่สุด
ใช่ครับอย่างผมก็มีเพลงด้วยแล้วเดี๋ยวอีกไม่นานก็จะปล่อยซิงเกิลสองแล้วด้วย
ทำไมหวานจังเลยอ่ะภาพที่ออกมาซิงเกิลสอง
สะดุดอีกแล้ว ครับ
ภาพ ภาพ
นี่สีใหม่นี่เลย
อ่า
ชมพู
อ๋อของซิงเกิลสองใช่ไหมครับเป็นแนวแบบคิดว่าทุกคนน่าจะชอบนะมันเป็นเพลงที่มีจังหวะครับเหมือนปกติที่ผ่านมาผมก็จะมีแต่เพลงค่อนข้างฟังสบายๆแต่เพลงนี้จะเป็นเพลงแรกๆที่มีจังหวะเลยครับแล้วก็จะมี
เพลงนี้ท่าก็เยอะ
มีท่าเต้นด้วยครับแล้วก็ท่าก็เยอะพอสมควร แอบยากนิดหน่อยแต่คิดว่าไม่ยากเกินความสามารถทุกคนครับ
สอนเฮียหรือยังคะ
ยากสำหรับเฮียมากเพราะว่าเฮียเห็นแล้วครับผม
เฮียเห็นยังไม่ได้สอนเลย
อ่าเขาบอกว่าเฮียแล้ว
ยังไม่ได้สอนแต่เห็นแล้ว
แต่เห็นแล้วเฮียเห็นทุกอย่าง
เห็นมาหมดแล้ว
ก่อนผม แหละครับ
งั้น spoil เพลงต่อไปที่ยังต่อต่อไปเลยแล้วกัน
ยังไม่ได้
เอายังไม่ได้อะ
อย่างนี้เฮียต้องเป็นคนแรกไหมคะที่เต้นกับน้อง
ไม่รู้ <laughs> ไม่น่าจะเป็นคนแรกเพราะว่าน่าจะฝึกใช้เวลาฝึกพอสมควรครับผม
แสดงว่าท่ายาก
ก็ยากยากเหมือนกันครับแต่ว่า
แต่ก็ไม่เกินความสามารถ
จริงๆเต้น จริงๆมันมีทั้งมือทั้งขาเลยแต่ว่าจะเต้นแค่มือก็ได้ครับเต้นแค่มือก็น่ารักดีแล้วก็ อ๋อเพลงนี้ได้แบบพี่ศิลปินท่านหนึ่งมาแต่งให้ด้วยครับใช่เพราะมากๆเลย
ยังบอกไม่ได้ใช่ไหม
ยังบอกไม่ได้ครับ ยังบอกไม่ได้เดี๋ยว spoil เยอะเลยทุกคนไม่ลุ้นครับแต่มีแอบ spoil ไปแล้วมีท่าที่อันเนี้ย
อ่านิดเดียวเขาบอกนิดเดียวเองอ่ะ
อุ๊ย จะหลุดพูดชื่อหมดแล้ว
นั่นแหละเฮียก็จะหลุดพูดออกแล้วเนี่ย
ไม่ไม่ไม่ทำแล้วดีกว่า
วันนี้พอจะขยับท่าอะไรสักนิดสักหน่อยได้ไหมอ่ะ
ขยับอีกเหรอครับ
ขยับ
ขยับอีกเหรออุ้ยขยับมันจะออกมาเลยนะครับมันจะไม่ได้ขยับแค่ตัวสิเสียงเสียงมันจะออกมาด้วยอะ
เดี๋ยวคือหลุด
งั้นงั้นลองให้เฮียขยับได้ไหมคะ
จะปล่อยตอนไหน
เฮียอย่าเลยครับ
นี่
เฮียเฮียน่าจะหลุด
ไม่ได้จริง
ผมโดนสั่งห้ามมาจากเบื้องบนว่า
ยิ่งกว่า
ห้าม spoil มากกว่านี้ ครับผม
เดี๋ยวแฟนๆไม่รู้
<laughs> เดี๋ยวเขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยวแบบทุกคนไม่ตื่นเต้นไงพอแบบรู้ก่อนก็แบบว่าไม่มีอะไรให้น่าตื่นเต้นสนใจแต่รับรองว่ามีอะไรที่เซอร์ไพรส์กว่าที่ทุกคนคิดแน่นอนเพราะว่าเซอร์ไพรส์ผมเหมือนกัน
ใช่
แต่ถ้าจะประมาณไหนนะคะพี่ซี
อันไหน
อย่านะ อีกสิบสามวันครับ
นี่ไง โอ้ยคนน่ารัก
เป็นเพลงในตำนานมากเลยครับ
เรียกว่าใกล้
สิบ
ตำนาน
เออเรียกว่าใกล้ปล่อยแบบนี้คาดหวังเรตติ้งบ้างไหมคะ
อะไรนะครับ
ใกล้ใกล้ปล่อยคาดเรตติ้งไหม
คาดหวังกับ feedback เพลงนี้ไหม
อ๋อ ค่อนข้างคาดหวังเหมือนกันครับเพราะว่าเพลงหมอนอิงซิงเกิลแรกที่ปล่อยไปก็ทุกคนก็ดูชอบมากๆเลยเพลงนี้ก็แต่คิดว่าเพลงนี้ทุกคนน่าจะชอบเหมือนกันครับใช่อยากให้เปิดฟังจริงๆเพลงนี้เปิดฟังได้ทุกเวลาเหมือนกันเลยครับแต่ถ้าเปิดฟังก่อนนอนก็อาจจะนอนไม่ค่อยหลับนิดนึงเพราะบางคนอาจจะลุกมาเต้น
เอาไว้ดีมาก เต้นเหรอเออ
และ energy เหลือครับ
วันไหนนะคะปล่อยปล่อยวันไหนนะคะ
เออเป็นไงนะ เป็นไงนะ
ไม่บอกครับ
แกจะเปิดวนสามสิบรอบเลยไหมคะ
ปล่อยวันไหนนะคะ
ปล่อยวันปล่อยวันไหนครับ
ปล่อยสิบสามธันวาครับเวลาหกโมงเย็น
อีกไม่นานแล้วครับทุกคนอีกไม่นาน
งั้นแสดงว่าคริสต์มาสนี้ก็คือได้ฟังเพลงนี้แน่นอน
ได้ฟังแน่นอน
เฮ้ย
ปล่อยก่อนคริสต์มาสนี่นะ
อ๋อใช่ได้ฟังแล้วเนาะ
ใช่
ถ้าไม่ตื่นเต้น
โอเค
อุ้ย
โอเคแล้วเหรอ
ฝาก ฝาก ดี เอ็ม ดี Land กับข้ามฟ้านิดนึงได้ไหมครับ
อ๋อได้ค่ะได้ได้ได้ค่ะ
ใช่ ก็เดี๋ยวเราจะมีโปรเจกต์ Zomvivor ก่อนนะครับผมแล้วก็จะถ่ายในปีนี้แล้วครับผมก็จะมีถ่ายปีหน้าด้วยพอ Zomvivor เสร็จเราก็จะถ่ายข้ามฟ้าเคียงเธอครับผมแล้วก็รับรองว่า ถึงใจแน่นอนเพราะว่าฝ่าย production หรือว่าฝ่ายเขียนบทนี่คือแบบว่าโหเอามาให้ดูแล้วรู้สึกว่าเออมันมีอะไรน่าสนใจมากครับผม
ใช่
งานดีต้องรอหน่อยเพราะเราก็อยากทำให้เต็มที่ครับผม
ใช่แฟนๆหลายคนอาจจะบอกว่าโอ้ยอยากดูแล้วรอไม่ไหวแล้วแต่อยากให้รออีกนิดนึงนะครับเพราะว่าตอนนี้เอ่อทีมทีมบทเขาก็กำลังปรับบทอยู่เยอะพอสมควรเลยครับให้มันแบบเหมาะสมแล้วก็ โปรเจกต์นี้อยากจะใช้เวลาปั้นมากๆเลยครับเพราะว่าโปรเจกต์คิดว่าอยากจะทำออกมาให้ดีมากๆไม่อยากไม่อยากรีบทำในเวลาที่แบบเราอาจจะยังไม่พร้อมอย่างเงี้ยครับใช่
ใช่ ใช่ก็มีแฟนคลับหลายคนที่แบบว่าบอกว่าเออพอเมื่อไหร่ค่อยทำอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเออโอเคเพราะว่าเราอยากทำให้ทุก process ออกมาเต็มที่แต่เราก็จะทำ part ในนักแสดงให้ดีที่สุด
ใช่ครับยังเออ
ทุกฝ่ายก็จะทำให้เต็มที่ที่สุด
ยังไงก็ได้รับชมปีหน้าแน่นอนครับเพราะว่ามี plan มี plan ในการวางถ่ายไว้แล้วด้วยครับใช่แล้ว
ปีหน้าก็คือทั้งซีรีส์แล้วก็อาจจะ fan meet แล้วก็เพลงของเฮียซีด้วยใช่ไหมคะ
ใช่เพลงผม
มีเพลงของเฮียด้วย
เพลงของผมมาหลายเพลงแล้วเพราะมากเหมือนกันแต่แค่
เพราะเพราะมากเลยครับ
เราไม่อยากเขาว่าเป็นเพลงแรก แต่อยากให้ฟังเพลงแบบ เพราะมากเพราะแบบว่าทุกคนฟังต้องอ่ะเอาอีกแล้ว
ค่ะยังไงซิ
เข้าใจหนูแล้วตอนนี้เข้าใจหนูแล้ว
มันจะหลุดออกมา
ครับผมนะก็รอรอฟังซิงเกิลผมครับผมก็จะตั้งใจทำให้มากจะร้องเพราะกับหนูให้ดู
เออ
พออยู่แล้วเฮียร้องพออยู่แล้ว
พูดมาได้ไงวะเมื่อกี้
เอาพูดได้สิเฮียร้องพออยู่แล้ว
อย่าพูดมาได้ไงอ่ะ ไม่มีวันนั้นครับแต่ก็จะตั้งใจทำออกมาให้ดีที่สุดครับก็ฝากด้วยครับ
ครับแล้วก็อย่างสุดท้ายครับ ดี เอ็ม ดี Land ครับใช่
อ่า
ดี เอ็ม ดี Land ก็ วันที่สิบสามมกราคมอยากให้ทุกคนมามากๆเลยครับใครที่แบบชื่นชอบในความเป็นครอบครัวของค่ายดูมันดิเราหรือว่าชื่นชอบในตัวซีนุนิวก็อยากให้มาครับเพราะว่ามันมีโชว์พิเศษจากพวกเราจริงๆครับมีหลายมีอีกหลายอย่างมากเลยที่ผมกับเฮียไม่เคยทำอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ทุกคนอาจจะได้เห็น
ใช่
ไม่ใช่อาจจะสิทุกคนจะได้เห็นในคอนเสิร์ตดิสนีย์แลนด์ครั้งนี้แน่นอน
อยากอยากให้เห็นกับตา
ใช
ใช่อ่ ยากให้แฟนๆซีนุนิวนะครับซนๆทุกคนมาเชียร์พวกเราและเรากันเยอะๆด้วยนะครับผมรับรองว่าสนุกถึงใจเหมือนกันนะครับผม
อยากได้ยินเสียงเชียร์ของทุกคนครับ
ใช่
วันนี้มีอะไรคู่ไหมคะวันนี้
อ๋อ
วันนี้ผมรู้สึกดีใจและภูมิใจมากฮะสุดท้ายเราก็ นัดกันใส่แบบว่าแหวน
วันนี้นะก็ใส่
วันนี้นัดครับที่
สร้อย
ไม่ครับผมเอาแหวนมาเอาแหวนมาวันนี้มันแหวนมาวันนี้กล้าโชว์ครับวันนี้กล้าโชว์วันนี้นัดกันมา
ไม่ครับแหวน วันนี้นัดกันมาครับ
เพราะเราต้องมีครับผม
นี่น้องน้องงูน่ารักมากเลย จริงๆวันนี้แบบเป็นเกียรติแล้วก็ดีใจมากๆที่ทาง
ใช่
Bvlgari ให้เชิญให้ผมมาได้ ร้องเพลงด้วยครับ ใช่เพราะว่า ผมกับเฮียชอบแบรนด์นี้มากๆอยู่แล้ว อย่างที่ทุกคนเห็นเลยครับ ก็มีน้องน้องงูเอ่อรุ่น Serpenti Viper Ring ครับ ใช่ก็ซื้อให้กันและกันอย่างเงี้ยแล้วก็ทาง Bvlgari ก็ให้เกียรติเชิญมาด้วยดีใจมากๆเลย
ใช่ทางบุคลีแบบว่าน่ารักมาก
โอเคครับ โอเคเดี๋ยวอินเสิร์ตนะคะ
โอเคครับผม กล้องนี้ก่อน
ครับ